สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอมพิวทีวีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะผมมาในส่วนของการมา present นะครับเทป special ให้ดูนะฮะซึ่งคอมพิวของเรานะครับก็เคยมีการ present ในส่วนของเทป special ไม่ว่าจะเป็นเคสคอมพิวเตอร์นะฮะหรือว่าการทำงานหลายๆอย่างนะครับซึ่งเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นเทปของกับผมเองนะครับเป็นเทป special เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ทำงานรวมถึงเล่นเกมด้วยนะครับ ก็เจ้าตัวนั้นนะฮะผมใช้เคสของ CM Storm นะครับเป็นตัว Trooper นะครับ motherboard นะฮะเป็นของ ASRock นะครับ CPU เป็น Intel 2007K นะครับซึ่งตอนนั้นผมก็เอาไว้เล่นเกมนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนก็เห็นว่าสเปคมันชอบมันสเปคมันสวยนะครับแล้วก็อย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอก่อน
ซึ่งหลายๆคนเขาคิดไว้ว่าก็กำลังจะพูดเกริ่นไงเกริ่นก่อนซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าในคลิปนะในคลิปเวลาลงไปแล้วเมื่อปลายปีที่แล้วก็เป็นคลิปผมก็มียอดวิวขึ้นถึง
ฮะ
8,000 ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับซึ่ง
วันนี้จะคุยเรื่องอะไรครับ
ก็เดี๋ยวก่อนดี ในส่วนของใต้คอมเมนต์นะฮะก็จะมีการเขียนมาว่า
เยอะๆพอเข้าเรื่อง
เข้าเรื่อง <laughs> ก็เมื่อปลายปีที่แล้วก็ที่ลงไปไงแล้วทีนี้ก็มีเขามาบอกในคอมเมนต์เขามีบอกว่าอยากเห็นคอมของคุณกี้บ้าง
อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว
นี่เข้าเรื่องแล้วโอ้โหกูเกือบ5 นาที <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงคอมพิวเตอร์ของคุณกี้นะครับซึ่งหลายๆคนก็ อยากดูอยากเห็น
ขอบคุณมากเลยกว่าจะเข้าเรื่อง
<laughs> อยากดูอยากเห็นว่า เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ยังไงก็ฝากแทรกลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับกับเทป special ของมาเฟียโนเมื่อปีที่แล้วนะครับ
มึงถ่าย <laughs> ไปนะสวัสดีครับ
<laughs>
เมื่อกี้พูดมา5 นาทีได้อะไรบ้างวะ
ยังแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าว่ามาทำอะไรยังไงจะกลับหรือยังนะครับ
ก็ใกล้จะกลับแล้วครับพอดีแวะมาเยี่ยมเยียนกินข้าวหรือยังอะไรแบบนี้ก็มา
ครับผม เยี่ยมเยียนนี่มาทั้งเซตเลย <laughs> โอเคเซตข้างหลังนี้เป็นเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของคุณกี้นะครับเป็นเซตการทำงาน ส่วนมากทำงานเกี่ยวอะไรบ้างต้องถามก่อน
ก็หลักๆเลยก็เน้นการตัดต่อเป็นหลักนะครับเรื่องการ render export ไฟล์แล้วก็ Photoshop นิดหน่อยแล้วก็ส่วนของ After Effects
มีเครื่องเดียวเลย
เครื่องเดียวเลยครับ
เครื่องเดียวทำงาน
เครื่องเดียวก็ <laughs> อ่วมแล้วนะนี่เครื่องมือทำมาหากินเลยแบกมานี่ประคบประหงมเป็นอย่างดีล่วงไปทีนึงแล้ว
หนักมาก <laughs> โอเคในส่วนของไฟล์วิดีโอเราตัดเราต้องใช้พื้นที่เยอะเนี่ยผมเห็นข้างหลังเนี่ยมีฮาร์ดดิสก์มาเพียบเลย
เพียบครับ
เพียบ
พื้นที่เอาเดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่า
มีหลายลูกเลย
คือต้องบอกว่า งานวิดีโอ ทำไมถึงเยอะ เพราะว่าไฟล์ ใช้กับกล้อง DSLR
ในบล็อกยังมีอีก2ตัวแล้วเนี่ย
ในเครื่องมีอีก 2 ลูก
เออโอ้
นะฮะ ในเรื่องของไฟล์แน่นอนเก็บข้อมูล
อ่ะ
footage มันเยอะมาก
อืม
ปกติเวลาถ่ายรายการอย่างสมมติออกคิวทีนึงมีไม่ต่ำกว่า100 กิกอยู่แล้ว
100 กิก
อย่างสมมติมาถ่ายรีวิวห้องโหน่งเนี้ย
อ่ะ
เกือบ100คือเอาแบบขนาดสั้นๆนะแล้วนึกดูสมมติรายการครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงนึงอย่างเงี้ย
อืม
footage มันจะเยอะมากแล้วบางทีเวลาออกกองทีนึงถ่ายหลายเทปไง
อืม
ออกกองทีนึงอาจจะ2เทป3เทป4 เทปแล้วแต่คุณภาพงานนะแล้วก็เมมกล้องนี่ก็ต้องสลับกันพันละวันเวลาถ่าย
อ่า ครับ อ๋อ
โนก็เคยเจอแล้วนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วไปถ่ายมาสลับเมมนั่งโอนข้อมูลกันมันเลย
วิ่ง แล้วโยนทีแบบเฮ้ยเมมนี่โอนยังไม่กล้า format อีก
คือโอนเสร็จปุ๊บเอาเปลี่ยนเอานั้นมาปุ๊บโอนต่อเลยนะครับ
นั่นแหละคือเขาเรียกว่าความยุ่งยากนะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเจาะเรื่องคอมกันต่อเลยคอมนี้เป็นสเปคยังไงบ้างครับ
คือเป็น i7 แต่ว่า i7 ของตัวเก่าแล้วซ็อกเก็ต1366 หลายๆคน
1366 อ่า รู้
รู้และหลายคนอาจจะไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ <laughs> บางคนคิดว่าเอ้ยต้องใช้สเปคใหม่ตัดเท่านั้น
เป็นหลักเลยกับการ edit นอกจากส่วนของตัวกราฟิกการละเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ว่า
อ่า
เรื่องของ CPU นี่สำคัญมาก
อืม
เนื่องจากเวลาเรา Export ไม่งั้นถ้าเกิดสมมุติเราใช้ i3 มา Export ไม่ทันกิน
ไม่ทันกิน
รายการ 1 ชั่วโมง สมมติรายการ 1 ชั่วโมงเงี้ย
อ่า
Export อาจจะเกือบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยมันคือบางทีกว่าจะ edit
อ่า มันนานอืม
ส่งตรวจส่งแก้คือขั้นตอนของการทำงานมันมีการส่งตรวจกว่าจะกลับมาตรวจ
อืม
Export ใหม่ส่ง
อืมก็คือมันนานแต่เวลาเราตัดเสร็จปุ๊บกว่าจะ
ขั้นตอนพวกนี้มัน ใช่มัน
export กว่าจะไปส่งมันช้า
ใช่ เพราะฉะนั้น i7 นี่สำคัญมากคือใครสามารถที่มีงบประมาณที่จะลงทุนเรื่องของ CPU ได้ผมว่ามันจำเป็นเวลาผมเลือกคอม
อืม
ตัดต่อครั้งแรกเลยผม จิ้ม CPU ก่อนเลยต้องเป็น i7 เท่านั้น
อืมเพราะมันจำเป็น
ใช่ครับที่เหลือก็บอร์ดอะไรก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าพอร์ตการเชื่อมต่อ feature ต่างๆ
อืม
คือถามว่าจำเป็นไหมก็ขอแค่บอร์ดที่เสถียร
อย่างเจ้าตัวเนี้ยผมดูมีพอร์ตการเชื่อมต่อ motherboard ไอในส่วนของ SATA เนี่ย
SATA น้อย
กี่ น้อยมาก
ผมว่าน้อย
เลยต้องมีบล็อกเพิ่ม
ใช่ครับแล้วตรงนี้จะมี docking ใช่ครับ
กับ docking ของตัวเคส อ่า
ในส่วนของบอร์ดนะครับก็เป็นของ ASUS เป็น ROG Series แต่จริงๆอ่ะผมไม่ได้ใช้ ROG จริงๆถามว่าตัดต่อมันไม่ได้จำเป็นต้อง
อ่า
gaming อะไรขนาดนั้นแต่พอดีว่าก่อนหน้านั้นผมใช้
อ่า
P6T SE ASUS เหมือนกัน
แล้วเป็นไง
มันแตก <laughs> ผมไม่ส่งเคลม
เอางี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกมันอาจจะแบบอายุการใช้งานมันถึงเวลาแล้ว
มันก็มีบ้างนะตอนนั้นก็ส่งเคลมปุ๊บก็มาใช้อีกตัวนี้ไปหามือสองไง
อ่า
ก็มันเป็นบอร์ดเล็ก
อ่า
ถามว่าหลายคนบอกว่าทำไมใช้บอร์ดมันไม่เต็มอะไรอย่างนี้แต่ฟีเจอร์อะไรมันก็เหมือนกันแค่เพิ่มส่วนของ
อ๋อ เหมือนกัน
ROG แต่จริงๆผมก็ไม่ได้ใช้
อืม
ผมเน้นเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อมากกว่า
ต่อไปแรม
แรมโหนี่แรมก็ผมว่าก็สำคัญรองมาจากคือหลังจากผมเลือก
อ่า
CPU ปุ๊บ แรมก็สำคัญเพราะว่าเวลาเปิด
แรม
Adobe ทำงาน Adobe นี่
อืม
รู้นี่เปิดปุ๊บ4กิกพอไหมสมมติแรมไม่พอ
เยอะ เออ เริ่มไม่พอแล้ว
เมื่อก่อน4กิก โอ้ยแม่งเทพโคตรเทพเลยเดี๋ยวนี้ 4กิกเป็นจุดเริ่มต้น
ถือว่าเยอะนะเทพ ใช่ เออ <laughs> ใช่เดี๋ยวนี้8แล้ว
จริงๆแต่ตัวนี้ 12กิก
ขยับขึ้นมาแล้ว อืม
คือตอนนั้นถามว่า12กิกเยอะไหม
เยอะแต่ก่อนนะเยอะ
เยอะนะ 1366ปี 2009 ตอนนี้
อ่า
2013 4 ปีแล้ว
อืม
หลายๆคนถามว่าเฮ้ย 12 กิกเมื่อก่อน
อืม
ราคาเท่าไหร่ ผมต้องบอกว่ามันเป็น Triple Channel
อ่า
นะ ถ้าเกิดใครที่ติดตามพวกฮาร์ดแวร์ก็จะรู้
อ่า
ด้วยเหตุผลที่ผมซื้อเป็นซ็อกเก็ตเนี้ย เพราะว่าอันนี้เนี่ยนี่ก็คือหนึ่งเหตุผล
อ่า เพราะว่ามันอ๋อ
มันใส่เป็น Triple Channel
อืม
ตอนนั้นก็คือเอ้ยใส่ได้เยอะดี
อ่า
ก็ซื้อมาตอนนั้นแรมแผงหนึ่งคือเซตหนึ่งก็จะเป็นชุด kit ของมันก็จะเป็น 3 แถว
สามแถว
ชุดหนึ่งประมาณเกือบ 6,000
6,000อันนี้ซื้อมา 2 ชุด
2 ชุด ก็
ก็700กว่าบาทครับ
หลังจากนั้นอีกปีหนึ่ง
ครับ
ไม่ถึง 3,000
ไม่ ก็เรียกว่าแรมมันลดราคาลงมาอีก
2,000 แล้วถามว่าปัจจุบัน1,000ขายได้
<laughs> และอย่างส่วนสำคัญที่สุดสำหรับการประกอบชุดนี้
เป็น graphic card หลายคนเลือก graphic card เล่นเกม
เล่นเกมก็ตระกูล GeForce ครับ หรือว่าของทาง AMD แต่ตัวนี้ตอนซื้อมาตอนแรกเป็น
GeForce หรือว่า AMD เป็น GeForce
เป็น GeForce
เอ้ยเป็น AMD
เป็น AMD เป็น
เออตอนนั้นเป็นโอ้ยผมเล่นมา <laughs> AMD ตอนนั้นซื้อมา 54770 ก่อน
อ่
ตอนนั้นไม่รู้เรื่องไง เราก็ซื้อ
ก็คือคิดว่าเอามาเล่นเกมมาเลย
เออเราไม่เราทำงานแหละ แต่เราไม่รู้ว่าเอ้ยงบน้อยด้วยงบน้อยด้วย
มันเป็นยังไง <laughs> โอเคงบน้อย
<laughs> คือประเด็นหลักเลย
คือ
ประเด็นหลักเลย
ใช่แต่ก่อนของแพงอยู่เดี๋ยวนี้ของถูกแล้ว
ตอนนั้น 4770 ซื้อมาเราก็เปลี่ยนเป็น 5770 โอ้ยเป็น sink ใครจำได้เป็น
อ่า อ่า
sink กล่องดินสอ
อ่า
reference card
อ่าสีดำแดง
สีดำแดง เออ สวยเลยตัวนั้น วันหนึ่งเรามารู้ว่า NVIDIA มี CUDA
อ่าเราก็มาศึกษาว่า
ที่สามารถ
CUDA มันคืออะไร
ที่มันสามารถ support กับ Premiere Pro ซึ่งจำเป็นมากจำเป็นมาก
อืม
ๆ ผมบอกได้เลยว่า
กับการตัดต่องาน
ใช่ครับ คือมันเป็นส่วนสำคัญอะหลังจากที่ผมรู้ส่วนนี้ผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็น GTX 560 Ti
ของ ASUS
โนก็ใช้นี่
โนใช้อยู่ครับโนใช้อยู่
ใช้มาสักพักหนึ่งก็โอเคมัน support ได้ระดับหนึ่งทีนี้เราก็มารู้อีกว่าเฮ้ยมันมีการ์ดทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยจัดการเป็น Quadro 4000 นะปัจจุบัน
ตัวนี้ก็เรียกว่าทำงานแน่นอนเลยนะครับ
เต็ม steam
ไม่มีเล่นเกมเลย
คือไม่เล่นเลยดีกว่าแต่ถามว่า
ครับ
Quadro 4000 โนก็เคย test แล้วว่าเล่นเกมได้
ว่าเล่นเกมได้ครับ
ระดับไหนด้วย
ใช่ก็
ก็ไปดูคลิปได้
ไปย้อนดูเอานะฮะ
นะครับก็ถามว่า Quadro มันไว้ทำอะไรก็จริงๆ หลักๆหลักๆของมันเลยนะ ไว้ทำ 3D แต่ถามว่าเฮ้ยผมมันไม่ได้ทำ
อืม
3D ทำไมซื้ออันนี้ คือผมมีงานพวกนอกจากตัดต่อมันมีงาน title
อ่า
title ที่ต้องใช้ After Effects คือโอเคแหละ Quadro CUDA ของ GTX ก็ใช้ได้
อ่า
CUDA ของ Quadro ก็เหมือนกัน
อ่า
แต่สิ่งที่ไม่แตกต่างเลยที่ทำให้ผมคิดว่าเอ้ยมันน่าจะคุ้มที่เอามาใช้ตรงนี้คือทำ
คือ
title ของ After Effects มันจะมีโหมด 3D Ray Trace
ก็คือใช้งานได้ลื่น
คือ ใช่ คือมันจะเป็นโหมดที่ Advanced ปกติ After Effects มันทำ 3D ได้แล้ว
อ่า
แต่มันจะเป็นแนวนึกออกเป็นแผ่นกระดาษซ้อนกัน
อ่า
แต่ 3D Ray Trace อ่ะมันหมุนได้ มันหมุนเป็นแบบเป็น
อืม
object เลย เป็นฟอนต์หมุน
ก็คือในส่วนเนี้ยเราเคยเปิดให้ดูแล้วนะ
ใช่ ผมก็เคยรีวิวไปแล้ว
ใช่พอกี้เคยใช่
ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันเหมาะทำให้ คือถามว่าลองไปดูรีวิวอะเห็นชัดเลยว่า 56 ไอตัว GTX หรือว่าการ์ดทั่วไปอะมันทำไม่ได้ไง
คือมันทำงานแล้วจะหงุดหงิดอะ ใช่ไหม
อย่าเรียกว่าหงุดหงิด
มันแบบไอ้เชี่ย
เล่นไม่ได้ คือ
กระตุกแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
จะ render แต่ละ scene อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ทันไง
มันเสียเวลา
คือถามปกติ title After Effects อันตัวหนึ่ง15 วิ 30 วิ
อืม
แต่ว่าทำงานจริงๆอะทำกันหลายวัน ใช่ป่ะ
อ่า
แล้ว Object มันเยอะ
อืม
render ไปดิ560อะ ทั้งวันก็ไม่เสร็จจริงๆ
อ่า
ผมก็เลยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันน่าสนใจมากนะก็ใช้ควบคู่กับการตัดต่อด้วย
อืม
เพราะว่าโปรแกรม After Effects มันก็อยู่ในตระกูล Adobe
อ่า
ควบคู่ไปกับ Premiere
ก็คือใช้โคกันได้หมด
มัน sync กันได้ใช่ครับ
อ่า
ก็ มันก็เลยทำให้ผมว่าเออตรงนี้แหละมูลค่าของงานของ title อะไรมันก็มีมูลค่า
อืม
นะงานตัดต่อก็อีกส่วนหนึ่ง ก็ผมว่ามันก็คุ้มที่จะลงทุนก็เลยคิดว่าใช้ Quadro ดีกว่า
อ่ะแล้วอย่างนี้ไอชุดทำงานกับชุดสมัยก่อนที่ซื้อมาตอนแรกเนี่ยการทำงานถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย
อืม
ลดเวลาการทำงานไปถึงครึ่งหนึ่งไหม
ก็ลดได้ ครึ่งไหมคือผมก็ไม่อธิบายไม่ได้เพราะว่างานมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆงานณตอนนั้นกับงานณตอนนี้มันคนละ
อ่ะ
scope งานกัน
อ๋อก็คือเราจะรับงานมากขึ้นเพราะอุปกรณ์เราก็
ใช่ครับ
ขึ้นมาอีกขั้น
เร็วขึ้นใช่ครับก็คือเมื่อก่อนอาจจะแบบ เริ่มต้นเราทำงานเราอาจจะเป็นแบบ งานเล็กๆตัดต่อธรรมดาไม่ซ้อนอะไรมากแต่ปัจจุบันเราพัฒนางานมัน
อืม
advance ขึ้นมัน
อืม
detail มันเยอะขึ้นคือเมื่อก่อนสมมุติเราจะเพิ่มคุณภาพงานเพิ่มไม่ได้นะ
อ่า
เพราะว่าข้อจำกัดเรามีเรื่องเวลาเรื่องอะไรอย่างนี้
อ่าเพราะว่าเราอ๋อ
ที่สำคัญเรื่องของเวลาการพักผ่อน มันจำเป็นมาก
ใช่เพราะว่าถ้าสมองหนักมากๆเราก็เขาเรียกว่าสมองไม่สร้างสรรค์นะไม่สามารถคิด
อืม อืม
create อะไรได้
ใช่ครับอุปกรณ์ที่มันดีอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราทำงานเก่งขึ้นมันช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น
โอเคต่อมาส่วนชุดระบายความร้อนผมเห็นแล้ว
เป็น H80 ไม่มี I
อืม ไม่มี I
หลายคนรู้จัก Corsair
ใช่แต่ว่าเพิ่งมารู้จักว่าเอ้ยมันมี H80i 6 H60i
อ่า คือเพิ่งทำเมื่อน่าจะประมาณ
HYI
ซีรีส์ i น่าจะประมาณปลายปีที่แล้วนะ
ใช่เพิ่ง
ถ้าจำไม่ผิดประมาณปลายปีที่แล้ว
มา แต่ว่ายังไม่ค่อยบูมมากแต่ว่าตอนนี้
เพราะ
Corsair ก็มาเปิด
ในประเทศไทยละคือตอนนี้หลายๆคนเดี๋ยวจะได้เห็นสินค้า
ใช่ตอนนี้ บูมแน่นอน
Corsair ในเว็บไซต์เราเพราะว่าเขาเริ่ม
เริ่มส่งเข้ามา
มีการส่งของเข้ามาให้แล้ว
ใช่
ก็มาพูดถึงตรงนี้ก่อนเป็น H80 H80 ธรรมดาของ
อ่ะ
Corsair ก็คือเป็นชุดระบบปิด
อืม
หลายๆคนก็คงรู้จักแล้วเพราะเห็นเครื่องโนอะไรอย่างนี้
โอเคอย่างตัวนี้ติดทำไม
ถามว่าติดทำไมเอาแบบชัดๆเลยนะ
อ่ะ
อยากสวย
เออแต่ระบบปิดก็สวยนะ
ไม่เพราะว่าผมไม่ชอบอะไรที่มันเยอะไงผมเป็นคนไม่เยอะเท่าไหร่แบบว่าไอ้นู่นนี่เยอะก็คือมันดูคือสังเกตว่ามันจะเลยดูแบบเรียบๆหน่อย
อ่า อืม กับการทำงาน CPU ร้อนช่วยได้เยอะไหม
ร้อนช่วยได้เยอะไหมมันก็ดีกว่าชุดลมธรรมดาแน่นอน
อืมเพราะว่าเราอย่าง export งานก็ทั้งวันเปิด
ก็ปล่อยทิ้งไว้ยิ่งไฟล์ HD แล้วเราใส่กราฟิกอะไรนอน
อืม
มันเป็นเวลาขี้เกียจด้วย
นอนหลับ อ๋อโอเค
editor หลายคนก็คงรู้โดยเฉพาะนี่ครับช่างภาพครับ
นั่งขำนั่งขำเลยรู้
รู้ครับ Export ทีก็มันคือเวลานอนไงเออ
อ่าอ๋อ
Export อยู่
export ทิ้งไว้
ไม่แต่เอาจริงๆ เครื่องเนี้ยจริงผมเวลา Premiere Pro อ่ะเวลาเรา render หรือ Export ใช่ป่ะ
อืม
เข้า Control M อะไรเงี้ยก็จะรู้แหละจะมีให้เลือกการ Export มันจะมี Export ผ่านตัว
อืม
Encoder โปรแกรม Encoder หรือว่า Export ผ่านโปรแกรม
อืม
Premiere เลย คือถ้าเกิดเราโยนเข้า Encoder เราก็สามารถทำงานได้ต่อ แต่ปกติบางทีเราก็แอบขี้เกียจไงก็
อ๋อ
Export ผ่านมันเลยโดยตรงก็เป็นข้ออ้างไปในตัวเพื่อให้เราสบายใจ
อืม นั่นแหละ เออไปคว้าแล้วนอน บอกเฮ้ย export ไปแล้วอ่ะเฮ้ยเออนอนแล้วกัน <laughs> โอ้
เออ Export ทำอะไรไม่ได้นอนแต่ว่าคือถ้าเกิดจริงๆทำงานได้ แต่ว่าถ้าเกิดเครื่องใครที่แบบสเปคไม่สูงอ่ะไม่ไหวนะ
อืม
คือ CPU ต้องไป Export แล้วเราต้องมานั่งตัดนั่งอะไรอย่างนี้มันไม่ได้
อืม อืมอันนี้อย่างในส่วนนี้การ์ดจอมีส่วนไหม
ก็มีไหมมีส่วน
อืม
คือถ้ามุดการ์ดจอเล็กถามว่ามัน Export ปุ๊บ มันจะดึงพลังงานของกราฟิกการ์ด
ไปด้วย
ไป ถ้ามุดเราเปิด CUDA นะ ดึงปุ๊บ ทีนี้การ์ดที่แบบสเปคต่ำๆหน่อย เรียบร้อยเลยเราทำอะไรไม่ได้ คือเรา Export เราต้องปล่อย
อ๋อ
เราต้องปล่อยใช่
ก็คือนอน